อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาววีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผม ADA อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาเล่นเป็น Wukong ครับผม จับในตำแหน่งป่ากันเหมือนเคยนะครับน้องๆ กูว่าช่องกูต้องทำเป็นคลิป เล่นป่าแล้วล่ะ ก็ไม่ค่อยได้เล่น carry อยู่แล้วนะเพราะว่า แม่งสุ่มให้กูแต่ป่าแต่ป่าเอเวน สงสัยแบบเกม RoV นี่ไม่ค่อยมีคนชอบเล่นป่าสักเท่าไหร่นะผม อาจจะเป็นเลนที่แบบค่อนข้างต้องแบกนะทำอะไรไม่ได้เพื่อนก็ว่านะครับผมคนก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะครับผม จัดไปอันนี้เดี๋ยวผมรอเลี้ยวเข้ามานะ เราก็ไม่เคลียร์ตัวเล็กเราก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็ไปเคลียร์ wave กลางนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนเรากำลังจะเดินมาอย่างเงี้ยเราควรรอเพื่อนนะครับเราไม่ควรตีก่อนนะ ถึงเราจะมีโอกาสตีก่อนก็เถอะนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเผื่อบางทีเวลามังกรเกิดอะถ้า mage 4 mage ยังสามารถช่วยเราได้นะครับช่วยได้เยอะนะครับสำหรับเลนกลางในช่วงต้นเกมนะถ้า4ก่อนนะครับ4ตอนมังกรเกิดเนี่ยคือช่วยได้ดีมากนะ เดี๋ยวดักเรียวมาอ้าวเรียวมา โหเรียวมาหิวจัดอ้าว ตายดิอย่างงี้แตกดิอย่างงี้น้อง หวานเจี๊ยบครับผม โคตรเวอร์เดี๋ยวผมเดินไปกลางนะเลนล่างผมก็ปล่อยให้ฟอร์เรนเขากลับมาเคลียร์นะครับ แต่ถ้าพูดถึงจริงๆผมควรเคลียร์ให้เขานะ ควรเคลียร์ล่างแล้วก็ให้ฟอร์เรนมาเติมกลางนะครับแล้วเราก็ไป fight มังกร เลน carry นะ มาเดเฮีย ห้ารอมึง เจอกันถ้ามี ulti เมื่อกี้ผมว่ายุยตาย มารออยู่ มาเลยโอ้โหมันได้มังกรมาแล้วโคตรไว ไอเชี่ยวทุกวิธี ถอยเลย ไม่เป็นไรนะครับ ต้นเกมเราไม่ต้องรีบไฟมากก็ได้นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับคือลิงมันเป็นตัว late game เนาะถ้าเราไปรีบเล่นช่วงต้นเกมแล้วเราแบบ ตายเนี่ยมันจะเสียเวลาเสีย timing การฟาร์มนะครับ มันทำให้แบบเราเกิดช้านะเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมเราพยายามเน้นฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับให้ได้คีย์ใหญ่สักชิ้นหนึ่งนะครับ หรือเป็นแบบ feel ดักฆ่าหรือว่าเพื่อนชงให้แล้วเราไปหลอยซากเงี้ยจะโอเคกว่านะ จัดไป เฮ้ยรอพี่ด้วยดิน้อง พี่ก็อยากรวยเหมือนกันนะครับ <laughs> เอาทุก wave นะครับผม ได้มังกรนะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูฟ้า ซีเนเทียอยู่นะ โอ้โหแต่มาไม่ทันว่ะ มาเด อุ้ย เฮียโอ้โหไม่ได้อะไรเลย กูไม่ได้อะไรเลยครับน้องโอเค ได้เดี๋ยวมาก็ยังดีนะ ได้ไหม เอาเดี๋ยวงัดโอ้ยโหแม่งโดดข้ามรอนะครับเดี๋ยวมันน่าจะพุ่งมานี่ไงโอ้โห flicker เลยนะ คุ้มแล้วครับจริงๆ แล้วเราก็วน timing เราไปนะ จัดไปน้อง อันนี้ก็เดินเกมแบบชิลๆนะครับผมตานี้ คือสำหรับการเล่นอย่างที่ผมบอกเอ้ย ได้ดิ เฮ้ยเฮ้ย มาดิเฮียลองเชิงอุ้ยคีทุกดอก <laughs> เฮียคีทุกดอก นี่ครับเล่นลิงนะ ถ้าคีทุกดอกแม่งจะเฮียแบบนี้เลยนะครับ คือตีแล้วติดคีตลอดทุกดอกเงี้ยคือแบบแม่งโคตรแบบ โคตรเฮียสำหรับคนที่โดนนะ ถ้ามันไม่ติดสักดอกนี่จะไม่สักดอกหนึ่งอะเลียวมาก็ไม่ตายแล้วนะครับนี่แม่งติดทุกดอกเลยนะเลียวมาบอกกูยอมแล้วนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลิงนะ คือลิงนี่แม่งเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างใช้ดวงเป็นหลักอะจริงๆถ้าดวงดีแม่งก็นั่นแหละติดคีทั้งเกมอะถ้าดวงไม่ดีออกของคี80%แม่งก็ยังไม่ติด ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ จัดไป เดี๋ยวก็ฟาร์มไปนะ เฮ้ยกูขอ creep เงิน creep ทองก่อนโอเคแล้วค่อยมาเตรียมตัวเล็กเรา เน้น creep lane นะครับผม คือผมจะบอกอย่างนี้ ป่าครับป่ามันรวยจาก creep lane นะมันไม่ได้รวยจาก creep แบบในป่านะ เราต้องพยายาม tag wave เยอะๆนะครับ ถ้าเรา tag wave เยอะเนี่ย เราก็จะรวยนะโอเคโจ๊กเกอร์อยู่กลางนะครับป้อมนี้เราน่าจะได้นะ เนี่ยฝั่งนู้นเขาเสือกปล่อยไปถ้าเขาไม่ปล่อยผมก็ไม่ได้เอาโจ๊กมาวะ ถอยเลยนะ เรามันล้วงโจ๊กยากอยู่แล้วนะครับถ้าโจ๊กไม่กด skill 2นะ จัดไปต่อไปผมก็ขึ้นรองเท้าวิ่งไวนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้คีย์ใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นรองเท้าวิ่งไวแล้วก็ออกถุงมืออีกอันนึงนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นดาบฟาร์มนะ เพื่อความแรงนะครับน้องๆเก็บ stack มาขนาดนี้ละ นี่เคลียร์เลย โอเคครับผมได้รองเท้าเป็นที่เรียบร้อย ในล่างผมต้องไปเคลียร์ล่างก่อนนะ คีบเข้าด้วย โอ้โหไม่ทันแน่เลย โอ้โหไม่ทันนะ ไม่เป็นไร มาไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้โห พลาดนะ มันจังหวะมันพุ่งน่าจะพุ่งเข้าพุ่มพอดีนะครับ ผมเลยไม่ได้ตีอีกทีหนึ่งนะไม่งั้นมันตายแล้วนะซิเนเทีย เฮ้ยฟอร์เรนกูก็ตึงเกินไปไม่ทันนะฟอร์เรน เฮ้ยฟอร์เรนเอาวะเอาเรื่องจัด แข็งใจไปเพื่อน พี่มาแล้วโอ้โหไม่ทันโอเคได้โย อุ้ยไอ้เหี้ยเร็วมานี่กูมาแก๊งที่ไลเลนนี้นะแม่งมี flicker ตลอดนะครับผม เฮ้ยเหี้ย ปล่อยเทลเลยนะครับช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เรามันไม่ใช่ตัวเข้าไปช่วย stun ให้เพื่อนนะครับ ต่อให้เมื่อกี้มี ulti ก็ไม่ควรเข้าไปนะผมบอกให้ เพราะว่าถ้าเข้าไปเผื่อมาหลอดมีโดดสวนมาอย่างงี้ก็จบเลยเหมือนกันนะครับ เคลียร์กลางมาก่อนนะน้องๆมาเดี๋ยวเฮียนี่มันก็โป๊กจังเลยโอ้ย ขี้ทุกดอกแล้วบอกไม่เจ็บนะครับ <laughs> หิวกินข้าวก็ห้าวก็กินกระบองไงน้อง จัดไป นี่ครับเล่นลิงแม่งก็ ถ้าเกิดแล้วแม่งก็สุดยอดอะนะครับแม่งแบกได้ง่ายมากเลยนะครับสำหรับลิงนะเดี๋ยวมาไม่รอดนะครับ จังหวะนี้พี่มาแล้ว เฮ้ยขอทุบสักทีโอ้โหฟอเรนแม่งลาดว่ะ <laughs> ฟอเรนบอกกูตีตั้งนานมึงบอกกูลาดไอ้เวท อะไรอะ งัดไม่มาเลย อะไรวะพูดอะไรวะโอเคฟอเรน ช่วยกูตีดีกว่ามั้งเพื่อนนี่ชิบหายแล้วอุ้ย โอ้โหไม่รอดนะ เสียมังกรด้วยโอเคเอ้ย ไอ้เฮียไม่รอดอยู่แล้วโอ้โหฟิกเกอร์ปาด มาหลอด skin นี้แม่งแบบ ช็อกมาไม่เห็นวง ulti นะโอ้โหฟอเรนก็แตกนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะเอ้ยมึงจะเอาป้อมกูเหรอเจอกัน ชิงคลิปมาเลย เฮีย แตกไปเลย <laughs> ได้เฉย นึกว่าจะแบบ ไอ้นี่ยิกยักสักหน่อยนะครับผม เจอพี่ชิงคีแบบ step เม็ดส้มเขาเล่นกันน้องๆชิงคีป่ะครับ แค่นั้นแหละ เวลาชิงคีผมแนะนำนะครับกด skill 1นะ อย่าไปกด skill อื่นนะอย่าไปกด skill 2นะ ต้องใช้ skill 1เท่านั้นนะครับเพราะว่า skill 2เนี่ยไว้กระโดดชิ่งเข้าไปหานะครับ ไว้เข้าไปหาศัตรูนะ นอกจากแบบศัตรูจะอยู่ใกล้ๆในระยะตีเราพอดีนะครับถึงจะกด skill 2โดดเข้าไปแล้วก็ skill 1ได้นะ แต่ว่าแนะนำมากด skill 1เข้าไปนะครับ1ตี creep แล้วก็2กระโดดไปหาศัตรูนะ มันจะเป๊ะกว่านะครับ อ้าวเรียวมาโดน ขอให้มาทางนี้ที่เดียววะ ไม่รอดอย่างงี้น้องหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบดิเฮียไม่ต้องรีบ combo เร็วนะ คือเราแบบอย่าไปดูแบบอย่างที่ผมบอกบางทีอย่าไปดูพวกแบบ ไอ้นี่มากนะครับเขาเล่นน่ะแล้วเขา combo ชุดเดียวตายมันก็ดีไปนะ แต่ถ้าเราแบบ combo ชุดเดียวแล้วเขาไม่ตายแล้วเป็นตัวที่สวนเราได้เงี้ยเราก็ชิบหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราควรใช้ skill เป็นชุดๆไปเป็น ทีละ skill นะไม่ต้องรีบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับผม มันใช้ได้แหละถ้าดวงคุณดีพอนะ ถ้าสมมติ combo เดียวแล้วเขาตายมันก็คุ้มนะครับ แต่ว่าถ้าแบบ เราแบบ combo เต็มสูบเลย แล้วฝั่งตรงข้ามแม่งไม่ตายแล้วแม่งเสือกเป็นตัวที่สวนเราได้อะ skill เราหมดแล้วเราหนีไม่ได้เราก็ซวยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเล่นให้ชัวร์ให้ safe นะครับ จะคุ้มกว่ากันเยอะๆเยอะๆเฉย <laughs> โอเคผมว่าฟาร์มเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะตอนนี้ เน้นฟาร์มเป็นหลักเลยนะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากด้วยความที่ทีมเรา offlane มันเป็นฟอเรนติโน่ไงแต่จริงๆอะฟอเรนต้องยืนคนเดียวให้แข็งๆนะ แล้วเราก็ออกกันนะครับ ไม่รอดดิเฮียอย่างนี้แตกไปดิครับน้องถอยเลย เร็วมาก็ดันบนนะ ไม่คุ้มนะครับ เทลดันล่างไปแล้วผมไปกันบนแล้วกันนะครับ โอเค จริงๆตอนนี้ผมควรขึ้นโบเคนปะ โอเค ไปเคลียร์ มันมีตัวเดียวนะครับมีรถถังตัวเดียวนะผมไปเคลียร์บนก่อนนะบนน่าจะแตกเร็วกว่ากลางนะ ก็ คือตอนนี้ผมควรขึ้น Broken Spear นะผมไม่ควรขึ้นมูลานะครับเพราะฝั่งตรงข้ามไม่มีแท้งเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราออกของมาแล้วนะ จัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินไป ดักนะครับไม่ต้องรีบเล่นนะ มี item แล้วนะครับจริงๆ carry ควรไปยิงป้อมนะ มึงไม่ควรมาอยู่หลังป้อมกับกูอย่างนี้ครับน้อง คือเรามาดักให้ carry ไปตีป้อมข้างหน้าแม่งเสือกมาอยู่ข้างหลังกับเราอีกชิบหายเลยเอาโจ๊ก skill 2แล้วไม่รอดนะ flick แล้วด้วย ตายเลยเฮีย เฮ้ยขออีกทีขออีกทีสวย เฮียยังแลกได้2ตัว โคตรคุ้มนะครับ โคตรเวอร์นะ โอ้โหตังผมมา 9,900 แล้วนะครับทีมผมยัง 6,000 กันอยู่นะ ก็ค่อนข้างรวยนะพอเล่นขนาดนี้ไม่รวยก็แปลกนะครับน้อง ต่อไปก็ ผมว่าควรออกตายเกิดนะโอเค เฮ้ย โคตรเวอร์ครับตีคีทุกดอกนะ ผมขึ้นตายเกิดดีกว่านะครับผมเฟนริวทูน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะ เผื่อโดนสวน เฮียต้องกลัวบ้าง ได้เปรียบก็จริงครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาสวนเราไม่ได้นะคือได้เปรียบนะทีนี้คือแบบผมมาเงินนำนะครับ แต่ทีมผมมาเงินพอดีกับเท่ากับฝั่งตรงข้ามเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นให้ชัวร์นะครับผมเนี่ยเห็นปะ เราเป็นตัว damage สำคัญมากนะสำหรับทีมนะเห็นไหมทีมผมไม่มีผมนะ fight ก็แพ้กันเลยนะ คืออย่างว่าแหละฝั่งนู้นมันอ5นะเราก็ทำหน้าที่ไปนะครับ ถ้าผมขึ้นโอมิอามาในป้อมแตกไปแล้วนะ คือถ้าตาไหนผมแนะนำนะครับไม่มีตัวดันบ้านอะเราออกคนออกโอมิอาร์มนะ เพราะว่ามันจะได้โบนัส damage นะครับมันจะตี ได้2ฮิตนะ มันจะทำให้เราตีป้อม 1,000 ทีหนึ่งนะครับแล้วก็ อีก 1,000 อีกทีหนึ่งประมาณนั้นแหละนะครับก็เหมือนเราตี2ทีในทีเดียว คงไม่งงเนาะ <laughs> โอเคดักนะเผื่อมีตัวมานะครับ มีใครมาไหมจ๊ะ โอเคเดี๋ยวผมว่า ซินเทียอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู รอนะมาไหมไม่มานะโอเคเอามังกรเลยนะครับ จัดไปน้องๆ ผมว่าเขาน่าจะเอา dark กันอยู่นะ นี่ ซินเทียมันไปไวแท้วะ ตอนแรกมันยังอยู่บนอยู่เลยนะ เห็นมันตี creep เล็กอยู่นะเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับ คือ buff นี้ก็เป็น buff ที่ดีสำหรับเราเหมือนกันนะ แต่ว่าท้ายเกมแล้วมันก็ต้องใช้ buff มังกรมากกว่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม นี่โจก็ตัง 8,700 นะ พอๆกับฟอร์เรนฝั่งเราเลยนะครับแต่แค่เราอะรวยสุดในทีมนะเพราะเราอะฉีกสุดนะ มันเลยดูเหมือนจะได้เปรียบนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะเพราะฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ได้จนเท่าไหร่เลยนะ แต่ถ้าเราไป fight รวมกันจริงๆผมว่ายังไงเราก็ได้เปรียบแหละเพราะว่าผมน่าจะตึงเกินอยู่แล้วน้องๆจริงๆผมคนเดียวกับ5ตัวฝั่งนู้นก็ ขี้ประติ๋วครับไม่ขนามือพี่หรอก <laughs> เฮียกูโมจัด โอเครอดักนะ ไอ้เฮียโอ้โหมึงรู้ดีจังวะกูไปละโอ้โห ดีแม่งช็อกคนละทางกับกูเฮ้ยได้นะส่วนได้นะ โดน กูบอกเลย สิ้นเนเทียเหรอนี่มาเลยอุ้ย เฮียทีม เฮ้ยเฮียสับไตเกอร์สับเคียวโอ้โหมาเลยเฮีย เกือบแตกโอเคถอยเลย ถอยเลยนะจ๊ะ ออกจากบีดมาครับดูดเลือดมังกรไปเอ้าน่าจะเอ็นแล้วล่ะ คลิปล่างเข้านะครับ น่าจะได้เอ็นอยู่แล้วนะฝั่งนู้นตายหมดด้วย โอเคผมก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการเล่นลิงนะ ก็ค่อนข้างรวยนะครับ ถ้าเล่นตามผมอะ step เนี้ยคือรวยแน่นอนนะ จัดไปครับผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันครับว่าตอนนี้จะได้ MVP ไหมนะ คือด้วยความที่เราเป็นลิงเว้ย แล้วเราแบบ burst damage อะโคตรแรงอะครับลิงมันเป็นตัวละครที่เราเล่นคนเดียวได้ง่ายนะแต่ว่าเวลา team fight มันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ มันเก่งแหละแต่เราต้องเข้าจังหวะ2นะครับ จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามยืนรวมกันนี่จะโหดมากนะโอเคผมได้ MVP นะ โคตรโหด โคตรอันตรายนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นลิงนะ ถ้าเล่นสไตล์ผมอะ step ผมเนี่ยคือแบบเน้นฟาร์มไปก่อนในช่วงต้นเกมอะพอเรารวยปุ๊บเราไปช่วยทีมยังไงมันก็ไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฟาร์มเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะผมเน้นทุกคลิปอะจริงๆอะ ถ้าคุณเล่นตามผมแบบเนี้ยนะคือยังไงแม่งก็เกิดทุกตาเว้ยแต่ว่าจะแพ้ชนะมันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับลิงเม็ดส้มนี่โคตรเวอร์นะครับผม จัดไปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะน้องไปละ